Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาที อสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยหกสิบแปด ความกล้าคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาที อสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยหกสิบแปด บทความนี้ครับได้มาจากคำพูดของคุณโรเบิร์ต ที คิโยสกินะครับ เจ้าของหนังสือ พ่อรวยสอนลูกครับ ที่ทุกๆท่านรู้จักกันนะครับ และก็เป็นคนที่ออกแบบ เกม Cash Flow ครับ ที่โด่งดังมากๆ และก็ทุกวันนี้ก็ยังมีคนสนับสนุนอยู่นะครับมากมาย และเป็นคนหนึ่งที่ออกแบบหัวข้อทฤษฎีเงินสี่ด้านครับ ที่หลายๆคนรู้จัก อี เอส บี ไอ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวบทความนี้ในคำพูดของท่านนะครับ เราเกือบทุกคนรู้ว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จ ย่อมมีบางสิ่งบางอย่างที่เราเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติหรือความเชื่อที่ยังไม่ถูกต้อง เปลี่ยนแปลงนิสัยหรือพฤติกรรมที่แย่ๆ เปลี่ยนแปลงงานธุรกิจหรือสิ่งที่เราทำครับเพื่อนๆ เปลี่ยนแปลงเป้าหมาย แผนการ วิธีการ หรือกลยุทธ์ที่ยังไม่ได้ผลดีพอ ตลอดไปจนถึงเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม สังคมความสัมพันธ์ หรือสิ่งใดก็ตามที่ยังเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จในชีวิตเราครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยคิดที่จะเปลี่ยนแปลง เพียงแต่สิ่งเดียวที่เราทำหรือคิดว่าเราทำได้คือแค่คิดครับ แต่มีน้อยคนนักที่จะลงมือทำ เพราะอุปสรรคคือการไม่กล้าหรือไม่ยอมตัดสินใจครับเพื่อนๆ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นเรื่องยากและน่ากลัวสำหรับคนส่วนใหญ่ นั่นเพราะพวกเขามัวแต่คิด แต่ไม่เคยลองทำเพื่อพิสูจน์มันครับ ผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงบางอย่างนั้นแน่นอน คือจะนำไปสู่ผลในทางบวก โดยที่เราไม่ต้องคิด เช่น การเปลี่ยนแปลงนิสัยที่แย่ๆ ที่ทำให้เราล้มเหลว แต่บางคนก็ยังไม่ยอมตัดสินใจ เพราะยังไม่อยากพยายาม หรือผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอาจไม่แน่นอน และเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าผลจะออกมาเป็นลบหรือเป็นบวก เช่นการลาออกจากงานที่ทำอยู่ไปหางานใหม่ หรือลาออกจากงานประจำแล้วไปลงทุนทำธุรกิจ หรือย้ายที่อยู่ใหม่ หรือมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่ถ้าเราไม่ลองเราจะไม่รู้ครับ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงอาจไม่แน่นอน แต่ถ้าสิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่เป็นอยู่นั้นแย่ และจะไม่มีวันดีขึ้น เราก็ต้องพร้อมที่จะเสี่ยงกับมันครับเพื่อนๆ เพราะถ้าการเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลง ก็อาจไม่ได้แย่ไปกว่าการเผชิญหน้ากับสิ่งเดิมๆ ที่เราต้องทนอยู่ทุกวันทุกวัน และที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงนั้นย่อมนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอครับ ไม่ว่าจะด้วยวิถีทางใด แต่แต่อย่างน้อยที่สุดชีวิตเราก็ย่อมจะก้าวไปข้างหน้าครับ วันนี้ครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า วันนี้ถ้าเรายังคิดและยังย่ำยังอยู่ที่เดิม ยังไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ทโซนที่เรายังยึดติด เราก็มีโอกาสที่ยากมากๆครับที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตครับผมเองได้มีโอกาสอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเล่นเกม Cash Flow ซึ่งได้เห็นมุมมองของมหาเศรษฐีหรือคนที่เขารวยอะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเองก็เริ่มต้นจากเราครับพนักงานประจำที่ต้องกู้เงินธนาคารมาสร้างบ้านสร้างตึก เป็นการลงทุนเป็นการขายเป็นการพัฒนาทรัพย์สินเพื่อ สร้างคุณค่าให้กับทาง ผู้อื่นและก็ตัวเราเองครับฉะนั้นเนี่ยถ้าพวกเขาเหล่านั้นทำได้ครับผมมั่นใจว่าถ้าใครที่ได้เข้ามาฟัง episode นี้แล้วคิดตามนะตั้งแต่ต้นจนจบ เราเองก็ทำได้ครับเพื่อนๆครับเราจะไม่ยอมหยุดอยู่กับที่ครับเพราะการอยู่กับที่มันเท่ากับการที่เราย่ำอยู่ที่เดิมครับเพื่อนๆครับถ้าชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอสังหาสร้างอาชีพนะครับพื้นที่ของคนพัฒนาตัวเองที่รักในการเรียนรู้แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เชื่อมโยงกับงานของเราเพราะถ้าใครมีสี่ข้อนี้ ใครมีสี่ข้อนี้นะครับคุณจะเห็นภาพ ของการทำงานประจำ อีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหามันคือ